เราเหมาะยกใจให้พี่หน่อยนะครับ Soft Power Reduce Reuse Recycle ครับ
เมื่อลมโชยมา พาใจเมืองไกล คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน ก่อนเราอยู่เคียงกันเราสุขใจฝันที่ใจชวน ห่างแต่สุขคำนวณนะลงกระบวนใจหายใจ คำรำพัน ฉันยังคงจำ รักรักรักใครฝากคำมาจำนำแต่คุณกลับลืมคำไม่ยังละไม่จำช้ำใจ ทำคอยจนคืนวันเวียนเป็นพันเวียนมันคอย อยู่ยังละเมอ เธอ อยู่หนใด
มองหน้าเธอแล้วมันสนุกไม่เคยจะทุกข์ในหัวใจชอบแต่งตัวเสื้อผ้าใหม่ๆแบรนด์เนมก็ใส่ให้เขาตาทำทุกอย่างให้เธอได้ยิ้มแถมทุกอย่างมันเป็นคู่จิ้นเล่นกันจนชินเลยมีคนนินทามันก็เลยเป็นข่าวจนคนเขาให้ฉายาไอเราก็มีหน้าตาเป็นดังอาวุธข้างกายใครว่ามองสาวๆคนไหนเขาก็หันมาสบตาแต่ว่าในหัวใจยังไงก็เธอคนเดียว อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงที่ที่ฉันอยากได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกันจะแกล้งกับเธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกให้ยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนตราเสมาดมได้แล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกให้ยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นได้คิด ฟ้าเทวดาผลักไสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกไม่ยกถึงใจใครเลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนต์คลังแสงมาโดนใจและเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกไม่ยกถึงใจใครเลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตข้ามฟ้าเทวดาผลักไสให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า
จบไปแล้วนะครับสำหรับการแสดงของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะครับ พี่หน่อย